พอสุกเสร็จเรียบร้อยเนาะเลือดสุกก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะเลือดสุกนะเส้นก็เพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต้มเส้นข้าวเปียกปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเสร็จก็เอาโรย ต้นหอมเลยค่ะเนาะโรยไปเลยจะได้อร่อยอร่อยนะเพื่อนๆจะได้รสชาติค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้มเส้นข้าวเปียกจ้าโรยไปเลยจะได้อร่อยอร่อยนะเพื่อนๆจะได้รสชาติค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้มเส้นข้าวเปียกจ้า ปรุงเสร็จเรียบร้อยใส่ผงนัวใส่เกลือ อร่อยอร่อยจ้าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะลวกอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ ลวกอีกรอบหนึ่งค่ะ จ้าสีเบาไทยเบาเล่าวไม่ใหญ่ประสิทธิ์นี่เนาะ ขึ้นช่ายนะคะเพื่อนๆเนาะมีแต่หอมต้นหอมอย่างเดียวค่ะแต่ว่าใส่รากผักชีเรียบร้อยแล้วเนาะ รากผักชีก็ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อโอ้ย นี่ค่ะต้มเส้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็สุกแล้วค่ะนี่ไงค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราปิดไฟเราก็จะเอาต้นหอมนี่โรยโรยเนาะเพื่อนๆเนาะ โรยโรยเนาะ เพราะว่า เขาก็ทำสุกมาแล้วแต่เรามาต้มน้ำต้มต้มน้ำมันลวกอีกแล้วนะคะ ต้มน้ำลวกค่ะใส่รสดีน้ำตาลสักหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ น้ำตาลสักหน่อยค่ะไม่ได้ใส่เยอะ แล้วก็ ผงปรุงรสเนาะ เพราะว่า เขาก็ทำสุกมาแล้วแต่เรามาต้มน้ำต้มต้มน้ำมันลวกอีกแล้วนะคะ ต้มน้ำลวกค่ะร้อยแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เอาเส้นใส่เมื่อตะกี้นี่เองค่ะเนาะ ทำเมนูต้มเส้นข้าวเปียกนะเพื่อนๆเนาะ ค่ะเอาเลือดขึ้นช่ายนะคะเพื่อนๆเนาะมีแต่หอมต้นหอมอย่างเดียวค่ะแต่ว่าใส่รากผักชีเรียบร้อยแล้วเนาะ รากผักชีก็ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ เนาะโรยไปเลยจะได้อร่อยอร่อยนะเพื่อนๆจะได้รสชาติค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้มเส้นข้าวเปียกจ้าลงไปเลยค่ะ เลือดนี่ก็เลือดนี่ก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ มีเลือดหมูด้วยนะคะนี่ค่ะ เลือดหมูก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มเลือดหมูค่ะปรุงเสร็จเรียบใส่รสดีน้ำตาลสักหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ น้ำตาลสักหน่อยค่ะไม่ได้ใส่เยอะ แล้วก็ ผงปรุงรสเนาะ เพราะว่า เขาก็ทำสุกมาแล้วแต่เรามาต้มน้ำต้มต้มน้ำมันลวกอีกแล้วนะคะ ต้มน้ำลวกค่ะเนาะ เพราะว่า เขาก็ทำสุกมาแล้วแต่เรามาต้มน้ำต้มต้มน้ำมันลวกอีกแล้วนะคะ ต้มน้ำลวกค่ะ ลวกรอบสองเด้อจ้า เลยค่ะเร่งไฟขึ้น พอสุกเสร็จเรียบร้อยเนาะเลือดสุกก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะเลือดสุกนะเส้นก็ใส่รสดีน้ำตาลสักหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ น้ำตาลสักหน่อยค่ะไม่ได้ใส่เยอะ แล้วก็ ผงปรุงรส สีเบาไทยแน่ลาวแน่เนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเลือดนี่เราก็แบบลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะร้อยแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เอาเส้นใส่เมื่อตะกี้นี่เองค่ะเนาะ ทำเมนูต้มเส้นข้าวเปียกนะเพื่อนๆเนาะ ค่ะเอาเลือดลงไปเลยค่ะ เลือดนี่ก็เลือดนี่ก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆพอสุกเสร็จเรียบร้อยเนาะเลือดสุกก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะเลือดสุกนะเส้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ มีเมนูมาอีกแล้วนะคะต้มเส้นข้าวเปียกจ้า ต้ม ชิมดูก่อนค่ะว่าอร่อยไหม อืมสุดยอดมากค่ะอร่อยมากค่ะเพื่อน เนาะ เพราะว่า เขาก็ทำสุกมาแล้วแต่เรามาต้มน้ำต้มต้มน้ำมันลวกอีกแล้วนะคะ ต้มน้ำลวกค่ะนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปให้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ มีเมนูมาอีกแล้วนะคะต้มเส้นข้าวเปียกจ้า ต้มโรยไปเลยจะได้อร่อยอร่อยนะเพื่อนๆจะได้รสชาติค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้มเส้นข้าวเปียกจ้า อร่อยอร่อยจ้าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยใส่ผงนัวใส่เกลือพอสุกเสร็จเรียบร้อยเนาะเลือดสุกก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะเลือดสุกนะเส้นก็ อร่อยอร่อยจ้าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ลวกรอบสองเด้อจ้า เลยค่ะเร่งไฟขึ้น สีเบาไทยแน่ลาวแน่เนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเลือดนี่เราก็แบบลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชิมดูก่อนค่ะว่าอร่อยไหม อืมสุดยอดมากค่ะอร่อยมากค่ะเพื่อน ร้อยแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เอาเส้นใส่เมื่อตะกี้นี่เองค่ะเนาะ ทำเมนูต้มเส้นข้าวเปียกนะเพื่อนๆเนาะ ค่ะเอาเลือดใส่หมูสับจ้า ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะหมูสับก็ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ มีเลือดหมูด้วยนะคะ นี่ค่ะ เลือดหมูก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มเลือดหมูค่ะ ปรุงเสร็จเรียบ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มีเมนูมาอีกแล้วนะคะ ต้มเส้นข้าวเปียกจ้า ต้ม ชิมดูก่อนค่ะว่าอร่อยไหม อืม สุดยอดมากค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อน โอ้ย นี่ค่ะ ต้มเส้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มเส้นข้าวเปียกปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเสร็จก็เอาโรย ต้นหอมเลยค่ะเนาะเนาะ เพราะว่า เขาก็ทำสุกมาแล้วแต่เรามาต้มน้ำต้มต้มน้ำมันลวกอีกแล้วนะคะ ต้มน้ำลวกค่ะ ลวกรอบสองเด้อจ้า เลยค่ะเร่งไฟขึ้น สีเบาไทยแน่ลาวแน่เนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเลือดนี่เราก็แบบลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยอร่อยจ้าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ สีเบาไทยแน่ลาวแน่เนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเลือดนี่เราก็แบบลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลวกอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ ลวกอีกรอบหนึ่งค่ะ จ้าสีเบาไทยเบาลาวไม่ใหญ่ประสิทธิ์นี่เนาะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยใส่ผงนัวใส่เกลือ ปรุงเสร็จเรียบร้อยใส่ผงนัวใส่เกลือขึ้นช่ายนะคะเพื่อนๆเนาะมีแต่หอมต้นหอมอย่างเดียวค่ะแต่ว่าใส่รากผักชีเรียบร้อยแล้วเนาะ รากผักชีก็ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อ ลวกรอบสองเด้อจ้า เลยค่ะเร่งไฟขึ้น โรยไปเลยจะได้อร่อยอร่อยนะเพื่อนๆจะได้รสชาติค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้มเส้นข้าวเปียกจ้าเนาะเพื่อนๆเนาะ ผงนัว เกลือ น้ำซีอิ๊วน้ำซอสเนาะเพื่อนๆเนาะปรุงเข้าไปให้เรียบร้อยค่ะก็มีต้นหอมไม่มีผักเนาะ เพราะว่า เขาก็ทำสุกมาแล้วแต่เรามาต้มน้ำต้มต้มน้ำมันลวกอีกแล้วนะคะ ต้มน้ำลวกค่ะโอ้ย นี่ค่ะต้มเส้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ย นี่ค่ะต้มเส้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยอร่อยจ้า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะก็สุกแล้วค่ะ นี่ไงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราปิดไฟเราก็จะเอาต้นหอมนี่โรยโรยนะเพื่อนๆเนาะ โรยโรย ชิมดูก่อนค่ะว่าอร่อยไหม อืมสุดยอดมากค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อน อร่อยอร่อยจ้า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มีเมนูมาอีกแล้วนะคะ ต้มเส้นข้าวเปียกจ้า ต้มใส่รสดีน้ำตาลสักหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ น้ำตาลสักหน่อยค่ะ ไม่ได้ใส่เยอะ